เพนกวินอะเรามองไม่ออกนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอะ
อืม หนามันคือกัน
อืม มันเหมือนกันหมดเลย
อืม นี่เขาเรียกสีกันดะเลยเลย
เฮ้ย มึงมองสาวกูเหรอเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
พี่จะไปไหนไปไหน
ก็จะลงไปเล่นหน้ามันไง
เอาไม่ลงฝั่งนู้นนะ
หัวมันจะลงมาเล่นกูแล้วนะ
ย้อนมึงอะล่ะไปมองหน้าผู้สาวเขาอ่ะ
กูมองรถ Hilux Revo อยู่มันมีสาวอยู่ในนั้นพอดี เอาเลยเอ้ยลงไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะรอหน้ารอตาเหรอ
ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับ
มึงเห็นไหมกูถืออะไรฮะ
ขอโทษครับ
มึงเลิกมองได้แล้ว
เอาขอโทษครับพี่
มึงมองสาวกูทำไมวะฮะพวกมึงอะ
ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจมองครับพี่
วอนแล้วนะวอนเป็นควันในป้องเมนแล้วมึงอะ
คือผมมองรถพี่อยู่ครับแล้วผมหันไปเห็นสาวพี่พอดีครับแต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่ผมขอโทษครับ
มึงไม่ได้มองอะไรมึงมองเพ่งเลยอะ อย่าให้มีรอบสองนะไม่งั้นน้ำหมายเป็นบอลเนี่ยเป็นสายถอยมึงนะ
พี่ขึ้นรถ
อย่าให้กูเห็นนี่นะ
เราจะไปทำเขาทำไม
ก็มันมองตัวเล็กอะ
ไป
เขาไม่อยากให้มองอะ
ไปขึ้นรถ
เกือบมีเรื่องแล้ว
ตามึงกันตัว
กูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห มึงมองกันอีกแล้วเหรอฮะ
ชิบหายเลยนะ
เอา มึงอยากโดนอีกใช่ไหม
หวานมาทางนี้
ไม่มีอะไรครับพี่
ตัวเล็กขึ้นรถไปเรื่องของผู้ชาย
พี่ครับใจเย็นก่อนครับพี่ใจเย็นก่อน
มึงยังมองอีกเหรอ อ่าได้
อุ้ย เลยไหม มึงจะไปที่ล่ามึงไปเลยไหม
มึงมาเนี่ยดิ
ไม่เอาเก้าอี้ไปอีกนะ
มึงจะมองทำไมวะ
ไม่มีอะไรพี่
ตัวเล็กขึ้นรถไปเลยหันหน้าไปนู้นด้วยไม่ ไม่ ไม่ขึ้น ขึ้นรถไป มานี่ดิมึงมานั่งนี่มา
เอาเขาเรียกนะ
มาเอาโต๊ะมึงมาด้วย
เอาโต๊ะไปน้ำอีกเอา
เฮ้ยกูถามมึงจริงเหรอวะ มึงมองสาวกูทำไม
ผมไม่ได้มองจริงครับพี่ผม มองรถของพี่ครับผมไม่ได้มองสาวพี่ครับ
แล้วทำไมต้องมองรถกู
ก็รถ Hilux Revo พี่อะครับมันสวยจริงๆครับใครเห็นก็ต้องมอง
พี่รู้ว่ารถ Hilux Revo คันเนี้ยมันเท่มาก ของแต่งเพียบ แต่งยังไงก็หล่อ แต่งง่ายอีกต่างหาก อันนี้พี่ก็รู้ดี
ใช่ครับพี่ มันเป็นรถที่ผมผมใฝ่ฝันเลยครับ
พวกมึงไม่ได้มองกันหรอก
พี่ไม่ได้เป็นผมพี่ไม่เข้าใจหรอกผมมองรถพี่จริงๆรถย่านเนี้ยมันก็ไม่ได้มีสวยๆแบบนี้ผมก็หันมามองแล้วมันก็โดนครับ
มึงก็ไม่ได้เป็นกู มึงก็ไม่รู้หรอก มึงฟังกูดิ มึงมองรถกูจริงไหมกูถามมึงตรงๆอะ
จริงครับพี่คือผมมองตัวรถครับไม่ไม่มีส่วนอื่นเลยครับที่ผมมอง
จริง พี่รู้ว่ามันเท่ แล้วพี่จะบอกอะไรให้นะ ว่า Hilux Revo คันเนี้ย ภายในมันกว้าง นั่งสบาย โปร่งโล่ง
เอาตามตรงผมก็อยากนั่งครับอยากลองนั่งดู
ใช่ครับ ผมก็มักกันครับ แล้วก็พยายามเก็บเงินไปดาวน์อยู่ครับ
มึงยังมาเปลี่ยนเรื่อง ต่อให้รถกูเท่สักขนาดไหนอะมึงก็ไม่มีสิทธิ์มองแฟนกู
เฮ้ยพี่ ก่อนที่จะทะเลาะกันอะขอถามหน่อยว่าใครแฟนพี่ เราแค่พี่น้องกัน
แค่พี่น้องว่ะ
ทำไมอะตัวเล็ก พี่ผิดตรงไหน
เลิกคิดเองได้แล้วพี่ เราก็แค่พี่น้อง หนูคิดแบบนี้กับพี่มาตลอดอะ
เฮ้ยกูเจ็บจี๊ดไปรับไปส่งทุกวัน พาไปดูหนังทุกวัน
เอาไงดีเราอะ
ไปปลอบเขาดิ
อีกทีนะแม่ไปอีกที
แค่พี่น้อง
เออไม่เป็นไรพี่ อย่างน้อยๆพี่ก็ยังมีรถเท่ๆ hiluxrevo zedition คันนี้อยู่เคียงข้างพี่นะพี่ ยังเคียงข้างพี่พร้อมจะพาพี่ไปหาสาวใหม่ๆได้นะ
แม่นแล้วครับพี่
ขอก่อนได้ดิวะ
ไม่เป็นไรพี่ ผมก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อน
อย่างพี่
ไม่ต้องร้องพี่
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไม่ต้องร้องพี่
อย่าอย่าห้องพี่ เสียใจได้แต่ว่าต้องไปต่อ
พี่ร้อง
Hilux Revo Z Edition Double Cab ขับโคตรสนุกบนท้องถนนอย่างมีสไตล์ หล่อเท่ แต่งหล่อ แต่งง่าย ใครขับก็ติดใจ แต่งนิดเดียวก็หล่อ ของแต่งเพียบ